สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวฮาร์ดดิสก์นะครับ ขนาดหนึ่งเทราไบต์ของ ดับเบิลยู ดี ครับ หรือ Western Digital นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีรหัสชื่อรุ่นว่า ดับเบิลยู ดี หนึ่งศูนย์ อี แซด อี เอ็กซ์ นะครับ ขนาดหนึ่งเทราไบต์ ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่มีความเร็วรอบ เจ็ดพันสองร้อย รอบนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็ประกันสามปีซิมแม็กครับ หน้าตาซองหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ฮาร์ดดิสก์ไม่ได้มีการกระแทกอะไรมากมายครับ แล้วก็มีซองกันชื้น เดี๋ยวเรามาแกะซองดูภายในเลยนะครับ ขออนุญาตแกะสักครู่ครับโอเคครับ แกะเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนฮาร์ดดิสก์ขนาดปกติครับ ขนาด สามจุดห้า อืม รองรับ SATA สาม หก กิกะบิต per sec ครับ มาดูข้างหลังนะครับ ก็จะมีเป็นแผง พี ซี บี สีเขียวครับ แล้วก็ช่อง SATA ที่เป็น Data แล้วก็ SATA ที่เป็นไฟเลี้ยง ก็ไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูความเร็วผล test กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเร็วขนาดไหน โอเคนะครับ มาดูที่ส่วนผลทดสอบของ ดับเบิลยู ดี หนึ่งเทราไบต์วันนี้นะครับ ครับ ค่าอ่านนะครับ ก็จะอยู่ต่ำสุด เก้าสิบสอง เมกต่อวินาทีนะครับ สูงสุดก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เมกต่อวินาทีนะครับ ส่วนค่าเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครับ Access Time ก็อยู่ประมาณ สิบหกจุดสอง ครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ไม่ได้ช้าไม่ได้ไว ในส่วนของค่า write นะครับ ค่าเขียนนะครับ ต่ำสุดก็อยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ส่วนค่าเฉลี่ยก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า Access Time ก็ สิบสามจุดเจ็ด ก็ถือว่าอุณหภูมิปกตินะ เอ้ย ค่าทดสอบปกตินะครับ โอเคครับ มาดูที่อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สี่สิบ องศานะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงข้อมูลยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เอามา test ใหม่ๆเลยครับ เปิดเครื่องมาลง Windows แล้วก็ test เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ลง Windows เนี่ยนะครับ ความเร็วก็จะอยู่ประมาณเท่านี้ครับ แต่ว่าถ้าเรายิ่งเก็บข้อมูลเยอะ ก็จะยิ่งช้าขึ้นนะครับ เป็นเรื่องปกติ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ